สวัสดีครับ ก็อยู่กับ Easybet เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวขอลุยหน่อยแล้วกันนะครับ ขอลุยหน่อย หนึ่งกับหนึ่งครับ สองศูนย์เลยนะ ตามเปอร์เซ็นต์ดีกว่า คิดว่าน่ะ น่าจะมาครับ เอ้า หมดเฉยว่ะ น้ำเงินครับ เปิดแรก ท่านผู้ชม
Betting camera is over. Good luck. Player has one, player has
รอดไหม
player has
หกสองครับ ไม้นี้รอดอยู่อ่ะ
Man plays the player. Screen rate management style
มาครับ บวกมาอยู่ เอ้า หมดอีกแล้ว
Thank you, Sherpa.
สามเค กับน้ำเงิน ย้ำไปนะน้ำเงินนะ อุ้ย ถ้ามาแดงนี่ยุ่งเลยนะ <laughs> น้ำเงินอีกหนึ่งเปิดไป สามเค ซะด้วย โอ้โห เก้าเจ็ด หวานเจี๊ยบครับ ท่านผู้ชม สวยหรู น้ำเงินอีกทีนะครับ สองจุดห้าเค นะ บอดเลยวะ เก้ากับบอดเลยเราโดนนะ ห้าเค ซ้ำปะ ห้าจุดห้าเค เนี่ย ต้องเข้าแหละไม้เนี้ย ไม่มาก็แยกแยกย้ายนะครับ ไม่มาก็แยกย้ายเลยนะ กงกับหนึ่งแปดเก้าครับ หุยได้แค่สามก็สามเหมือนกัน แปดครับ สวย แยกย้ายครับท่านผู้ชมไม่อยู่ละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ